กำลังเด็ด นะฮะอันนี้หนักห้าเก้านะผมอันนี้คือหนักห้าเก้าเขาเรียกว่าสุภาพบุรุษจรขาวสุดยอดไหมฮะ อันนี้ก็คือสวนสนามสาบานธงตอนนั้นผมเป็นครูฝึกทหารใหม่ผลัดสองทับหกศูนย์นะครับขออนุญาตภาพถัดไปเลย อ่า นี่ครับ รถเริ่มต้นธุรกิจเหลืออยู่คันเดียวมีมีอยู่รูปเดียวนะครับมีอยู่รูปเดียวอันนี้คือรถเริ่มต้นธุรกิจตอนนั้นผมเข้าเวรร้อยรสตอนนั้นผมเป็นในสิบใหม่นะครับอยู่หน้าพระบรมมหาราชวังจักรีมหาปราสาทก็คือวัดพระแก้วนั่นเองนะครับตอนนี้ รูปนี้ก็น่าจะถ่ายตอนประมาณตีสามเข้าเวรถึงตีสามไม่รู้จะทำอะไรถ่ายรูปเล่นดีกว่าได้มารูปหนึ่งดีเรื่องดีรูปนี้นะครับเดี๋ยวว่าไม่ไม่เชื่ออีกนะครับขออนุญาตภาพถัดไปเลย อ่าอันนี้ก็คือตอนที่ผมเป็น ในสิบใหม่ตอนที่จบมาใหม่ๆ ขออนุญาตนี่ครับ รองเท้าอย่างนี้ไม่เก๋าจริงไม่กล้าใส่นะครับผม เขาเรียกว่าอะไรใส่แล้วจะเหงื่อออกแน่นอนครับอันนี้ก็คือแต่เพื่อความเท่ยอมได้โดนแดดสามสิบนาทีแต่ได้ได้เท่ทั้งวันนะครับอันนี้ก็คือให้ที่ให้ดูก็คือว่าเมื่อก่อนผมเป็นยังไงนะครับผมไม่ใช่ลูกคนรวยไม่ได้เกิดมาในฐานะที่ร่ำรวยผมเพียงแค่เลือกโอกาสที่มันสามารถพลิกแพลงชีวิตของผมได้แค่นั้นเอง นะครับภาพถัดไปเลย อ้าวอันนี้ก็เอาไปมันเก่าเกินไปอ่านะครับ อันนี้ก็เป็นตอนที่ผมเป็นคนใหม่ นะครับผมเชื่อว่าในที่เนี้ยหลายๆคนไม่มีใคร เดินเข้ามาสมัครเองหรอกนะครับก็คือจะมีคนแนะนำอย่างนี้ก็คือคนที่มาแนะนำผมก็คือเป็นท่านร้อยตรีหญิงไอราดาทิสุกะ มาเขียนแผนให้ผมดูในวันนั้นนะครับถามว่าผมเข้าใจแผนไหมผมไม่เข้าใจหรอกครับแต่ผมดูแค่ว่าเฮ้ย ไม่เข้าใจหรอกแต่ถ้าเกิดว่ามันมันทำได้มันมีคนสำเร็จในงานงานนั้น ผมไม่สนใจหรอกว่างานว่างานงานนั้นมันใครมันล้มเหลวใครอะไรบ้างผมอยากสำเร็จผมต้องเชื่อคนสำเร็จ จริงไหมฮะ
จริง
ไปแล้ว อ่าอันนี้ก็เป็นวันแรกที่ผมได้มาดูโอกาสอยู่ที่มหาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ผมเป็นคนใหม่คนนี้คนนี้ก็คือสองท่านนี้ก็คือเป็น upline ของผมเอง ท่านนี้ก็คือเป็นท่านที่กำลังรอปิดงานภายในวันนี้อยู่เป็นนักเรียนจากทหารเรือรุ่นห้าสิบหกนะครับเป็นคนนครสวรรค์อำเภอไผ่สาลี นะครับเมื่อก่อนที่เซียนการพนันนะเนี่ย เซียนพนันนะครับก็คือหมด หมดกับเขาเรียกอุปกรณ์การพนันเป็นสองสามแสนนะครับสุดยอดไหมฮะ ไปแล้วพลาดไปเลย อ่านี่งานเล็กๆอันนี้ก็คือเล็กนะครับอันนี้คือเล็กแบบเล็กมากเลยอันนี้คืองานใหญ่ งานใหญ่ซึ่งผมอยู่ตรงนี้ ผมอยู่นี่ อันนี้ buddy ผม นะครับช่วงนี้คุณก็ไปเอาสุดยอดนะ ทั้งนี้ก็ถึงบอกไงไงมันเหมาะกับคนที่อยากรวย นะฮะเหมาะกับคนที่อยากรวยเท่านั้น ก็คือ ในที่เนี้ยเราจะเห็นอะไรมันไม่เกี่ยวว่าจะต้องเป็นทหารตำรวจเป็นใครก็สามารถสำเร็จได้ทุกอย่างป้าคนนี้ เอ็ม ซีซูมป้าเสื้อเหลืองนี่ไง อ่านี่ ป้าคนนี้ตอนนั้นผมได้ยินเสียงจับจับเคี้ยวหมากอยู่ผมหันกลับไปอ้าวเคี้ยวหมากก็ดีไหม แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมมีแรงบันดาลใจที่จะสู้ต่อ ผมไม่คิดว่าผมจะทำไม่ได้เพราะป้าคนนี้เข็ม leader นะครับ อายุหกสิบเจ็ดทำรายได้ ห้าหมื่นบาทต่อเดือนสุดยอดนะฮะ
โอ้
ผมไม่รู้สายไหนแต่ขอเสียงปรบมือให้ท่านหน่อยครับ
โอ้
นี่คือมีหลากหลายสาขาอาชีพใครก็สามารถสำเร็จได้ ถ้าเกิดว่าท่านปรารถนาที่จะสำเร็จท่านเลือกได้ว่าท่านจะเป็นคนไหนอยู่ที่ว่าท่านเลือกที่จะเชื่อใครแค่นั้นเองภาพถัดไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นรูปตอนที่ผมเป็นคนใหม่นะครับก็มี upline มาช่วยเขียนแผนมาช่วยเคลียร์แผนนะครับก็พาพี่เขามาดูโอกาสใครเอาก็เอาไม่เอาก็ไม่เอาก็นี่ผมสปอนเซอร์แบบง่ายๆ นะครับก็คือ งานของเรามันคือการมอบโอกาส เราเอาโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยเอาไปมอบให้เขา ถ้าโอกาสนี้มันสามารถทำให้เขารวยได้มันเป็นบุญกับเราไหมครับ
เอ็ม
ใช่นั่นแหละครับอ้าวขออนุญาตภาพถัดไปเลยครับ อ่าอันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ชิ้นแรก ของผมนะครับผลลัพธ์ชิ้นแรกของผมก็คือ เป็น Toyota Vios มือสองนะครับคันละ สามแสนห้าหมื่น แต่ผมรู้สึกว่าผมภาคภูมิใจมากเพราะมันเป็นรถคันแรกในชีวิตของผมนะครับอันนี้คือฝึกทหารใหม่เสร็จก็อันนี้ลูกน้องเยอะกำลังเห่อรถอยู่ตอนนั้น นี่คือเป็นรถที่แบบดีใจมากๆได้คันนี้อ่ะภาพถัดไปแล้ว อ่า ยังยังครับอันนี้อันนี้แค่จอง วันนั้น วันนั้นที่ผมเพิ่งตัดหญ้าเสร็จตอนนั้นประมาณห้าโมงครึ่งตัดหญ้าเสร็จปุ๊บอะไรบอกว่า เออ ก็ไปจองรถไปผมก็เอาจองก็จองผมก็เดินไปไปที่ศูนย์ผมก็แต่งตัวเงี้ยคือไม่ได้กะที่จะไปแบบกวนอะไรเขาหรอกนะก็คือขี้เกียจอาบน้ำตอนนั้นก็เอาก็แค่ไปจองพนักงานเดินมาถาม คุณพี่มาทำอะไรคะวาซานทำอะไรคะ เขาเห็นสารูปเขาคิดว่าเขาคิดว่ามาเดินเล่นหรือว่ามาทำคอนเทนต์หรือเปล่า นะครับผมก็เลยผมก็เลยมีความคิดว่าเฮ้ย ไม่ได้แล้วถ้าเกิดว่าพูดอย่างนั้นอ่ะทำยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวรู้เองอ่ะขออนุญาตพลาดต่อไปครับ
เออ
อ่ะอันนี้ผมก็มาจองเลยนะครับ เงินสดเงินสดเจ็ดแสนจอง Fortuner สุดยอดไหมครับ
สุดยอด
ถ้าเกิดว่าไม่ทำงานงานนี้จะ เอาจะเอาตังค์ที่ไหนมันกู้ไม่ถึงนะทหารนี่กู้ไม่ถึงเหมือนตำรวจนะครับ สามแสนเองนะครับทหารเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือในวันที่ผมพาย่ามาเซอร์ไพรส์ในวันที่ผมออกรถนะครับย่าก็เฮ้ยมันมัน ของจริงของปลอมคือเขายังไม่เชื่อ เกิดมาถึงอายุแปดสิบยังไม่เคยเจอเงินเยอะขนาดนี้ นะครับอย่างที่บอกถ้าโอกาสที่มาทำให้ท่านเป็นอย่างนี้ได้ดีไหมฮะ
ดี
ตัดสินใจลงมือทำแค่นั้นเองความฝันคุณแค่ไหนอ่ะคุณเลือกโครงสร้างนั้นแค่นั้นเอง ฝันเล็กเอาโครงสร้างเล็ก ฝันกลางโครงสร้างกลางฝันใหญ่โครงสร้างใหญ่ ง่ายๆไม่มีใครสามารถบังคับท่านได้ว่าคุณจะเอาโครงสร้างไหน นะอยู่ที่ว่าคุณเลือก ถ้าเกิดว่าโครงสร้างไหนที่มันคุ้มกับคุณเนี่ยคุณเลือกโครงสร้างนั้น นะครับขออนุญาตภาพถัดไปเลยครับ อ่านี่ก็ จัดฉากมั้งเนี่ยอันนี้น่าจะจัดฉากมั้งเนี่ยถ้าเกิดคิดลบก็เอ้ยมันใครก็ไปถ่ายได้นั่นแหละครับถ้าคิดลบก็ไม่มันก็ไม่เหมาะกับงานไงเนี่ยผมก็ซื้อจริงๆแหละครับเชื่อผมเลยนะครับขอเสียงมือภาพนี้ดังเลย
เออ
นะครับ นี่ก็มี upline มา อ่ามี upline มามาแสดงความยินดีนะครับผมก็คนที่มาแนะนำผมเนี่ยครับก็คือรุ่นห้าหกนะครับเป็นนักเรียนจ่ารุ่นห้าหก ปัจจุบันขับ บี เอ็ม ซีรีส์ซีรีส์อะไรนะน้องเบลซีรีส์สามนะครับผมแล้วก็มีบ้านที่สัตหีบหลังละสามล้านนะครับจาก ถ้าเกิดว่าเอา statement นักไอ้พี่จุดเอา statement จ่าเนี่ยไปยื่นคิดว่าผ่านไหมครับ
ไม่
ไม่มีทางขออนุญาตภาพถัดไปเลยครับ อ่าอันนี้ก็ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับอันนี้ไม่เยอะอันนี้ก็เงินทอนนะแสนสามหมื่นแปดพัน
โอ้
อันนี้ก็คนเดียวคนเดียวอันนี้อันนี้อันนี้คือคนเดียวนะครับเอาภาพถัดไปแล้วมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับอ่าอันนี้ก็คือ อันนี้ก็ความฝันของผมเองนะครับฟอร์ดมาแตง ถ้าเกิดผมไม่ทำธุรกิจนี่นี่แหละความฝันผมอะนะฮะนี่ความฝันผมแต่ถ้าเกิดแล้วพอเราได้มา พอเราได้มาอยู่ในบรรยากาศของความสำเร็จมันมีความเป็นไปได้ถ้าต่อไปนี่ความฝันผม คันนี้แน่นอนครับคันนี้แน่นอนไม่เกินคันแรกแน่นอน ทีนี้ผมถึงบอกไงผมไม่สนใจหรอกว่าใครจะพูดอะไรว่างานงานนี้มันเป็นแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้นะครับ แล้วผมไม่สนใจด้วยว่า เขาเรียกว่าก็ถึงบอกไงงานงานนี้มันเหมาะสำหรับคนอยากรวย มันไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากสร้างชีวิตอะ ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวเองไปอยู่กับคนที่ไม่เคยสำเร็จอะไรเลยในชีวิตผมบอกเลยไม่มีทางรวยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถามว่าเอ้ยมันก็แค่ความฝันมึงซื้อยังไม่ซื้อครับแต่ผมซื้อแน่นอนนะครับผมจะซื้อไม่ซื้อมันก็คือรถผมถึงผมจะซื้อคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้นั่งหรอกถ้าเกิดว่าคุณไม่ทำจริงไหมฮะ นะฮะ ข้อต่อไปเลยครับ อ่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝันใหญ่แล้วมีคนบอกว่ายุคนี้เงินเดือนหมื่นห้าค่าครองชีพก็สูงไม่มีหนี้ก็บุญแล้วน้อง นะฮะ จงอย่าคล้อยตามแล้วบอกตัวเองว่า อันนี้ผมชอบมากเลยไม่เอาไม่เอาแค่นี้เจ้าอีกจะทำไมบุญบ้าบออะไรลำบากชิบหาย
เออ
ชีวิตมันต้องดีกว่านี้ดิจริงไหมฮะ
จริง
และอีกอย่างหนึ่งแล้วก้มหน้าก้มตาลงมือทำต่อไปอย่าได้ฟังคำคนอย่าสนใจใครคุณทำได้ มันยังเหมือนเพลงเลยเนาะนะเอาขอเสียงปรบมือให้วลีนี้เลยครับผม ผมถึงบอกไงผมไม่สนใจหรอกว่าใครจะบอกว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะแล้วอย่างหนึ่ง บางคน ที่เขาเรียกว่าอะไรบางคนมาเจอโอกาสแล้วกลับไปปรึกษาคนที่ไม่เคยสำเร็จอะไรเลยในชีวิตผมบอกเลยว่าไม่มีทางรวยนะฮะแล้วปรึกษาคนที่ไม่ได้มาดูงานอ่ะปรึกษาคนที่ไม่ได้มาฟังอ่ะปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ลูกเมียลุงป้าน้าอาไม่ได้ทำหรอกครับจริงๆครับผมทำมาสามปีเนี่ยผมไม่เคยเห็นใครปรึกษาและทำสักคนหนึ่ง นอกจากว่าคุณไม่อยากทำแล้วคุณเอา ไปปรึกษาเลยก็จะไม่ได้ทำสมใจอยากนะฮะเอาขอเสียงมือขอเสียงมือดังเลยครับผม ไปเลยครับ อ่าอันนี้ก็เป็นโค้ชของผมเองนะครับเป็นนักเรียนจ่ารุ่นห้าสองนะครับนักเรียนจ่าทหารเรือรุ่นห้าสองหล่อซอหอทอรอนะครับมีหนี้ล้านห้าเงินเดือนเหลือพันห้าแฟนเป็นพยาบาลเอกชนนะครับขึ้นเวรลงเวรจนเป็นลมภาพถัดไปครับ อ่านี่ครับเนี่ยเราซอหอทอรอนะครับภาพถัดไปเลย นี่ก็คือเป็นท่านโค้ชของผมอีกอีกท่านหนึ่งอันนี้คือเปิดให้ดูคือเมื่อก่อนเป็นพยาบาลจริงๆเป็นทหารจริงๆแล้วใครบอกว่างานงานนี้มันไม่มีความสำเร็จแล้วนี่ไม่แหกตาด้วยเชื่อไหมฮะเอาขอเสียงมือดังเลย แล้วผมบอกเลยคนเหล่านั้นไม่เคยได้มาดูโอกาสเหล่านี้หรอกครับถ้าเกิดว่ากลับไปเชื่อคนที่ไม่เคยสำเร็จอะไรเลยในชีวิต แล้วถ้าเกิดว่ามีชีวิตแบบเขาอ่ะแล้วแต่คุณจะเลือกเลยดีไหมฮะ
ดี
ภาพถัดไปเลยครับ อ่าอันนี้ก็เป็นผลลัพธ์ของท่านโค้ชของผมนะครับผมก็ ท่านทำได้สี่ปีแล้วได้ผลลัพธ์อย่างนี้ภาพถัดไปครับ อ่าขอเสียงปรบมือภาพภาพนี้นะครับผม อันนี้ก็คือตอนที่ท่านทำได้สี่ปีตอนท่านเป็น Gold Star ลาดใหม่แต่ว่าผมไม่รู้ผมชอบโปรโมททำเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเห็นภาพนี้มันมันมีพลัง บ้าน รถรถเบนซ์ นะฮะแล้วมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นความฝันนะสักวันหนึ่งเราต้องได้สักวันหนึ่งเขาทำได้เราก็ต้องทำได้ ผมไม่สนใจด้วยว่าใครได้ทำไม่สำเร็จผมสนใจว่าคนที่ทำได้เท่านั้น นะครับอ่าภาพต่อไปนะครับ อ่าอันนี้ก็คือตอนที่ ตอนที่ยังไม่ทำนะครับผมก็รู้สึกท่านจะจ่าโทนะครับพาแฟนนั่งรถไถแต่พอทำปุ๊บภาพต่อไปครับ นี่พาแฟนนั่งรถเบนซ์ใช่ไหมฮะอ่ะขอเสียงมือดังเลยครับผม
โอ้
อันนี้แหละที่เขาเรียกว่าอะไร คนที่มีดวงตาเห็นธรรมเท่านั้นอ่ะ ถึงจะได้ทำนะครับ เรื่องงานนี้คืออย่างที่บอกผมบอกคนที่ขี้เกียจไม่อยากสร้างชีวิตไม่อยากปลดหนี้ปลดสินไม่เขาก็ไม่ทำมันก็เรื่องปกติอยู่แล้วนะครับบางคนนี่ที่ผมเคยไป เคยไปชวนเนี่ยขออนุญาตแบ่งปันไม่มีสิทธิ์จะปฏิเสธผมด้วยซ้ำไปคือแบบ กลัวผมไปหลอกอ่ะแล้วผมก็บอกเอ้ยไม่ได้หลอกหรอกมาดูพาไปดูแล้วก็ไม่ไปดูเอ้ยไม่อย่างนั้นก็แล้วแต่แค่นั้นเองง่ายไหมฮะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนเก่าหรือคนใหม่ในที่นี้ ตอนที่ท่านไปเจอสิ่งเหล่านี้ไม่ต้องไปซีเรียสครับ เราขี่เฮลิคอปเตอร์ไปชวนก็ไม่ทำ จริงๆครับผมเอาขอเสียงมือคนเหล่านั้นเลย
สุดยอด
ภาพต่อไปครับ อ่า แล้วก็อีกอันนึงก็คือเมื่อคุณเข้าหาคนที่สำเร็จกว่าคุณพร้อมคำถาม คุณจะพัฒนาตัวเองขึ้นทุกๆวัน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้าหาคนที่สำเร็จกว่าคุณพร้อมคำวิจารณ์ ชีวิตก็จะดักดานอยู่ที่เดิมขอเสียงปรบมือดังๆแล้วผม นะฮะ มันเป็นวลีที่ผมฟังตั้งแต่ผมเป็น New Star ผมเลยเข้าหาคนสำเร็จ กว่าผมเนี่ยพร้อมคำถามพี่พี่ทำยังไง เฮ้ยเพื่อนเพื่อนทำยังไงเฮ้ยน้องน้องทำยังไงเฮ้ยพี่อยากเป็นเหมือนน้องอ่ะอยากไปได้เอ้าเราเข้าหาโดยที่ว่าเราไม่ได้เข้าหาด้วยความอิจฉา เราเข้าหาด้วยความชื่นชมด้วยความที่อยากปรารถนาอยากเป็นเหมือนเขาอ่ะนั่นแหละครับไม่ใช่ ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยมันเก่งมันเก่งถ้าคิดอย่างนั้นมันก็ไม่สำเร็จไงนะครับภาพถัดไปนะครับ อ่า อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วใช่ไหมน้องฟิวนะครับ แล้วอีกอีกอย่างวลีนี้ก็คือผมเอาขึ้นตอนที่ผมขึ้น silver ขึ้นที่ ธรรมศาสตร์ ถ้าเราไม่อดทนเพื่อความสำเร็จ เราก็ต้องอดทนเพื่อความลำบากอยู่ดี จริงไหมฮะ
จริง
ถ้าไม่ทำให้มันรวยก็ต้องกลับไปทำงานให้มันจนอยู่ดี จริงไหมฮะ
จริง
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเขาเรียกว่าสิ่งที่เราผ่านมาถ้าเกิดชีวิตมันยังไม่ดีขึ้นอ่ะเราแค่เปลี่ยน เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนงาน เปลี่ยนสิ่งที่เขาเรียกว่าแค่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตอ่ะ จากเขาเรียกว่าจากที่เราแบบ ใส่คอมแบทตากแดดเราอ่ะมันอยู่ในห้องเย็นๆใส่สูทเท่ๆอย่างนี้ดีไหมฮะ
ดี
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยผม ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้สำหรับคนเก่าหรือคนใหม่ คนใหม่ก็อยากให้ตัดสินใจลุยด้วยกันนะครับ คนเก่าก็อยากจะ ให้ตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จ นะครับ มันไม่มีงานไหนแล้วที่คุ้มเท่างานงานนี้ แล้วมันไม่มีที่ไหนแล้วที่ท่านซี อี โอเปิดบ้านให้เข้าจริงไหมฮะ
จริง
ตรวจสอบได้ทุกอย่าง ท่านพันตำรวจ ผมเห็นระดับพันตำรวจโทผอด็อกเตอร์ผมคิดแค่นั้นนะครับ ยศก็เยอะกว่าผม ด็อกเตอร์โอ้ผมวุฒิป หก ฉลาดกว่าผมแน่นอน ผมไม่จำเป็นต้องคิดอะไรเยอะเลย นะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่าน ลุยไปด้วยกันนะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
โอ้